นี้ราคามันจะขยับขึ้นหน่อยนะครับ
เท่าไหร่คะ
สามแสนสอง
คุณปานเทพคะ เหมียวว่าเราไปหาอะไรที่มันขยับลงดีกว่าค่ะ
อืม คุณเหมียวอยากได้จักรยานแบบไหนอะครับ ถ้าให้ผมแนะนำเนี่ย เอาเป็นจักรยานพับดีไหมครับมันดูน่ารักเหมาะกับคุณเหมียวดี ใช้ง่ายด้วยนะรุ่นเนี้ยพกพาสะดวกด้วย
ดังนั้นคุณปานเทพผมแนะนำเลยครับอันนี้ rare item ของที่ร้านเป็นลูกของลูกค้าฝากขายสภาพดีมากเลยนะครับ
อ๋อ
น่าสนใจค่ะ สะดวกดีค่ะ เท่าไหร่คะ
หกหมื่นห้าพันครับ
กางยากเหมือนกันนะคะ
คุณเหมียวครับ หรือว่าจะเอาเป็นแบบนี้ดีเสือภูเขาสำหรับคนชอบลุยๆไปได้ทุกที่เลย
น่าสนุกจังเลยนะคะ
วันนี้ราคาไม่แพงเลยนะครับ หกหมื่นเก้าพัน เอง
จริงๆแล้วเหมียวก็ไม่ได้ลุยอะไรขนาดนั้นนะคะ
หรือว่าจะเป็นพวกเสือหมอบดีไหมครับคุณเหมียว ไอ้พวกเนี้ยถ้าเป็นทางเรียบแบบถนนหรือไบค์เลนนะปั่นสบายเลย
คันนี้ราคามันจะขยับขึ้นหน่อยนะครับ
เท่าไหร่คะ
สามแสนสอง
คุณปานเทพคะ เหมียวว่าเราไปหาอะไรที่มันขยับลงดีกว่าค่ะ
เฮ้ยพี่นุ มีรุ่นนี้ด้วยครับ
มีครับ
นี่รุ่นเดียวกับของผมที่กรุงเทพเลยเนี่ย แม่เพิ่งซื้อให้เป็นของขวัญวันเกิดปีที่แล้ว
เหมือนกันเลยเหรอคะ
ใช่ครับ เนี่ยรุ่นเดียวกันสีเดียวกันเลย แค่ว่าอันนี้มันเป็นไซส์ของผู้หญิง
เหมียวเอาคันนี้ละค่ะ
ได้เลยครับ
Good choice ครับ ปั่นสนุกแน่
ห้าเก้า เรียบร้อยค่ะ
แฟนคุณนี่น่ารักนะฮะซื้อจักรยานไปปั่นด้วยกัน
คุณเหมียวครับ
คะ
ไว้เราไปปั่นด้วยกันนะ
ค่ะ